สวัสดีครับ พี่ยงเจ้ออมครับผม วันนี้เอาถึง ขั้นตอนการเตรียมงานบุญครับตักบาตรบ้านทำบุญบ้านครับผม นี่มะพร้าวเขาตักมะพร้าวมาแล้วครับนี่มะพร้าว ข้าวเขา กางเต็นท์แล้วครับ เต็นท์สองหลังพ่อครับผม นี่คือมะพร้าวเตรียมมะพร้าวแล้ว ครับ วันอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ยงเจ้ออมนะครับผม นะครับ ครับผม เตรียมงานครับผม เรียบสาระ
ไมโล มันถึงไมโล
เจ้ออมล่าง ล่างซ้อนครับเจ้ออมล่างซ้อนครับ สวัสดีครับเจ้ออม
สวัสดีค่ะ ล้างช้อนค่ะ
ล่างซ้อนครับ เตรียมงานครับผมนี่บ้านครับผม นี่ครับบ้าน บ้านครับ บ้าน ครับผม นี่คือบ้านครับ บ้าน นะครับบ้าน ครับเตรียมแล้วครับ
ให้น้อง
เตรียมของครับผม ทำบุญบ้านครับ นะครับมันมาห่อกระต้มนะครับห่อกระต้มนะครับ ห่อกระต้ม
สิว่าจังไดก็ตามเฮ็ดจังไดก็ตามเฮาเฮ็ด เพิ่นสิว่าจั่งใดก็ตาม
มันคือเฮ็ดนี่แหม่ คือเก่งแท้ สร้างเพิ่นคือเก่งแท้เพิ่นว่าเนาะ
บ่ตอนมาเนี่ยบ่ตอนหลาย
นี่เด้ส่วน
นี่ครับ ห่อกระต้มเสร็จแล้วก็ห่อขนมมกครับหรือว่าขนมเทียนนะครับ ขนมเทียนครับผมขนมมก นะครับ นี่ อันนี้มีอาหารครับอาหารเที่ยง นี่ครับผม
สู้สามนิ้วเลย
สู้สามนิ้วเขาจับคุกแล้วเนาะ
นี่ครับ
อย่างอยู่เว้ย
น้ำกินครับ
เป็นไรสดลุงยมเนี่ย
น้ำกินน้ำกินน้ำยา นี่ครับ นี่สาวแม่บ้านกับมาด้วยครับเรื่องสาวแม่บ้าน
ขนมเส้น
ครับ
มีน้องเส้นมา
มือมือมุกนั่น
นี่พี่น้องเขาพี่น้อง
บ้านในร้อยอยู่
โอ้ยอย่าฝ่าร้อย
จริงครับ
ให้ร้อยนั่น
ขนมมกหรือว่าขนมเทียนนะครับขนมเทียน คนไทยเรียกขนมเทียนครับผม คนอีสานคือขนมมกครับ
ขาหัวขาหัว
กรีนก็มีค่ะ บางคนมันมักเนาะหลาบ่มัก
โอเค
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เออบุญมื้อสุดท้ายครับผม ตักบาตรครับ
ตติยามปิสังฆ
คนก็ เยอะพอสมควรครับข้างนอกก็มี
คัจฉามิ
ครับผม